ผ่านมาเจ็ดวันก็แผลดีครับช้ำน้อย การดูแลตัวเองก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับผมประทับใจมากครับ สวัสดีครับผมชื่อบุ้งกี่นะฮะวันนี้มีปรึกษาคุณหมอเรื่องถุงใต้ตานะครับ แล้วก็เรื่องหย่อนคล้อยตรงใต้ตา ปัญหาที่กังวลนะครับก็คือดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าตาอ่อนแรงครับแล้วก็ดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ดูมีอายุก็เลยลองมาปรึกษาคุณหมอดูครับ
แผลที่เราจะทำกันอยู่บริเวณด้านใน หมอจะมีผู้ช่วยเปิดลงมาตรงนี้ เปิดแผลตรงบริเวณสีแดงเนาะ เราเรียกว่าเยื่อบุตา ประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตร เราไปเข้าไปเพื่อเอาไขมันตรงนี้ออก เอาแค่ที่มันป่อง อ่า แล้วที่เหลือหมอจะมาทำงานด้านนอก ก็คือตัดหนังตาบริเวณนี้กว้างประมาณสักสามมิล แล้วก็ยกขึ้นไปให้ค่ะ เทคนิคนี้คุณบุ้งหยีจะมีแผลน้อย พักฟื้นน้อย ต้องมาตัดไหมตรงหางตาสักประมาณนิดเดียว
ก็วันนี้มาเอาไหมตรงยกกระชับหางตาออกนะครับ แผลดีครับช้ำน้อย การดูแลตัวเองก็ไม่ยุ่งยากประทับใจมากครับที่ตัดสินใจเลือกที่ Double P นะครับ เพราะว่าว่าไว้ใจคุณหมอนะครับ แล้วก็ดูจากเคสรีวิวของคุณหมอก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจ แล้วก็เลือกที่จะมาทำที่นี่ครับ
สำหรับใครที่มีปัญหานะคะ กังวลเรื่องใต้ตาว่าใต้ตาย้อยใต้ตาตุยหรือว่ามีรอยย่นใต้ตา อยากให้คุณหมอดูให้ว่าต้องทำแผลแบบไหน สามารถติดต่อสอบถามมาได้ในคอมเมนต์หรือทักมาได้เลยนะคะ แล้วหมอตักจะดูแลให้ค่ะ